ชวบ แฮปแฮปแฮป สวัสดีสวีดับเพื่อนๆยามเย็นนะฮะโอ้โหวันนี้บอกเลยว่า นางฟ้ามาจุตินะครับขอรับชมคลิปนี้เราอยู่กับน้อง X นะครับ
สวัสดีครับผม
แล้วก็อยู่น้องนิวด้วยโอ้โหวันนี้หน้าตาโทรมเลยอาทิตย์นี้ขายดีกันมากเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ มารับชมรถพร้อมกันนะครับสถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับน้อง X ครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่พีหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้นะครับผมเรามีนางฟ้าเข้าบ้านน้องเอ็กซ์น้องนิวนะครับเอามาฝาก
ครับผม
เอฟ ซี กัน Toyota Vigo นะครับผมปี สองพันห้า นะครับ เป็น ดี โฟร์ ดี แล้วนะครับสวยมากๆนะครับคันนี้ความพิเศษเขาคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆมือเดียวป้ายแดงนะครับในเล่มทะเบียนลำดับที่หนึ่งซื้อมาเงินสด ไม่เคยจัดไฟแนนซ์แล้วก็ไมล์ ห้าหมื่นโลเพื่อนๆห้าหมื่นโล ตื่นเต้นมากๆนะครับถามหน่อยครับไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมคุณลุงฮะจอดอยู่บ้านนะครับรถเทิร์นโชว์รูมครับเพื่อนๆ
จอดครับผม
โอ้โหตายแล้วนะครับมาพร้อมกับแครี่บอยหลังนะครับสวยๆจากโรงงานเลยนะแล้วก็เป็นล้อแม็กด้วยนะครับผมแครี่บอยก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับอะไรนะผ่านแล้วน้องนิวขอดูท้ายสักนิดนึงก่อนเลยก็ได้ครับผม โอ้โหดูเสียงกรประตูเมื่อกี้เนี่ยฮะดังแป๊กขึ้นมานี่เข้าหูกริ๊กกริ๊กเลยฮะนี่ไม่ทำอะไรเลยนะครับมาแบบมาสดๆยังไม่ได้ล้างเลยนะเพื่อนๆนะ
มาปุ๊บรีวิวปั๊บครับผม
มาจากโชว์รูมนี่ก็มาฝากกันเลยนะฮะยังยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะแต่เดิมครับ เดิมแบบเดิมฮะ
ไม่มีอะไรขวางกั้นครับผม
ฟิล์มนี่เป็นลามินาด้วยนะ
ลาบิน่าครับ
อ๋อพี่เห็นมันหนาๆอยู่ อือหือดูการปิดนะฮะเข้าหูกิ๊กเลยฮะ
กระจริงๆ
ไฟท้ายก็เดิมเดิมแบบทุกกระเบียดนิ้วนะเพื่อนๆนะแครี่บอยสวยสะอาดนะครับ นะครับชนดักจมน้ำไม่มีนะครับไม่มีเปลี่ยนสีไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับเล่มทะเบียนเดิม สีเดิมเครื่องเดิมลำดับที่หนึ่งไม่เคยจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับซื้อมาเงินสดเลยนะครับคุณลุงก็ค่อนข้างมีสตางค์นะครับผมซื้อรถเงินสดตอนนั้นก็หลายแสนอยู่นะเพื่อนๆนะ สวยจริงๆนะฮะ สองจุดห้า ครับเทอร์โบด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในครับผม อ้าวทำไมภายในครับ
ไม่ใช่หน้าที่ผม
วันนี้น้องโดโด้ไม่อยู่วันนี้น้องนิวนะฮะ มีน้อยใจด้วยมีแอบน้อยใจด้วยมีแอบน้อยใจด้วย
ไม่ยังไง
เบาะผ้าสวยสะอาดนะเพื่อนๆนะไม่มีขาดนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็ยังสวยอยู่คอนโซลนะครับช่องแอร์ทุกอย่างก็ยังเดิมๆนะครับแผงข้างประตูก็ยังสวยสะอาดนะครับผมแล้วก็เป็นฟิล์ม ลามิน่าด้วยนะครับขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับดูซิห้าหมื่นโลนี่เขาดังกันยังไงครับเครื่องยนต์ ติดชึ่ง
ครับผม
หวานเฉลียบเจี๊ยบ
แล้วนี่พี่
ขอดูนิดนึงฮะอย่าเพิ่งสะกิดนะฮะแป๊บนึงฮะเทียเรื่องน้องไงครับใหม่สะกิดพี่จังเลยห้าหมื่น
ครับผม
เจ็ดพันโลเพื่อนๆจ๋า
แล้ว ก็เปลี่ยนครั้งต่อไปตอนหกหมื่นห้าพันโลครับพี่
แสดงว่าใช้ Synthetic แบบหมื่นโลนะ
ถูกต้อง
สุดยอดเลยนะฮะคำนี้บอกเลยเพื่อนๆนะไม่ควรพลาดนะฮะนี่ฮะหลวงพ่อใหม่นะฮะปลอดภัยทุกเส้นทางไปฝั่งนู้นกัน
ไร้กังวลครับผม
กระจกเนี่ยมองหลังนะครับเวลามองกันชนเนี่ยนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่ลืมบอกไปน้องนิว กันชนหลังเรามีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณอาเข้ามาให้เขาบอกว่าเขาถอดเก็บไว้บ้านนะครับเขาบอกว่ามองแบบนี้จะสวยกว่านะไม่อยากมีกันชนนะฮะแต่ใส่แคดดี้บอยนะครับน้ำตาจะไหล
ใช่
โอเคครับผมมาดูฝั่งนี้กันนะครับแผงประตูสวยสะอาดนะครับคอนโซลก็ถือว่าเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ ดูดิฮะ ช่องแอร์หัวเกียร์นะครับ Amazing มากๆเห็นบอกว่ามี book service ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมีเทปคาสเซ็ตด้วย
ถูกต้องครับพี่
เพื่อนๆ
มันอย่างเดียว
เห็นบอกว่าฟังได้ด้วย
ถูกต้องครับพี่
อ่ะสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งหน่อย
จัดไปเบาๆครับผม
แต่เบาๆครับผม
สักหนึ่งบทเพลง
นี่ใส่ปุ๊บแล้วก็ดูดเข้าไปเองด้วย
ชาชา แม่
เชื่อเออเออ
ครับผม
ครับพอแล้วฮะขอบคุณครับผม
แต่งใช้ได้ครับพี่
กดทีนึงก็ปิดเปิดปกตินะฮะครับผมอ่าแล้วก็กดตัวนี้ปุ๊บก็จะมีเด้งออกมาปกติ
ต้อง เด้งออก น่ารัก
คลาสสิกสุดๆเพื่อนๆขอดู cab หน่อยสิจ้าที่รัก cab ก็สวยงามนะ สวยสะอาดเบาะนุ่งเบาะนั่งนี่ก็ยังไม่มีขาดไปอย่างใดนะจ๊ะ
ก็คือแม่แรง ด้านล่างไม่มีไม่มีซ่อนฝุ่นครับพี่
ไม่นายอยู่ไหน
แม่แรงอยู่ข้างล่างครับพี่ แม่แรงลูกแรงอยู่ข้างล่างครับผม
ขอดูหน่อยฮะ ไม่มือไม้อ่อนอีกแล้วครับ มาห้องเครื่องเพื่อนๆจะมืดแล้ว ฝากระโปรงที่เดิมเพื่อนๆนะดูแต่ละชิ้นนะ ดูเลยฮะ นี่จะไปห้ามนี่เดินไปถึงหลังรถนะไม่ห้ามพี่เลยอ่ะ โอเคครับผม ห้องเครื่องที่สวยสะอาดนะ เครื่องนี่ใสปิ๊งเพื่อนๆคานหน้านี่เดิมสนิทเลยนะเพื่อนๆนะสติกเกอร์ตัวเลขหม้อน้ำนะครับนี่ฮะ นะครับ ยังอยู่เลยฮะ แอล อาร์ นะฮะ ด้านข้าง
ครับพี่
ที่สีนี่คือไม่ใช่สีลอกเลยนะเป็นสีกันสนิมเดิมจากโรงงานเลยเพื่อนๆนะ ซอกมุมนี่เดิมมากนะ เนี่ยฮะ ยันแผ่นเพจนะครับ เม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับแล้วก็พวกอย่างแต้มสีโรงงานตามสีจุดๆเนี่ยยังอยู่ครบแล้วเป็นเทอร์โบด้วยนะเพื่อนๆนะขอดูฟันหน่อย ไม่มีฟันเลย
ฟันครับพี่
เดี๋ยวมาดูกลางวันอีกทีนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นตอนกลางวันนะเพื่อนๆนะจะใสสะอาดเลยนะห้องเครื่องนี่สะอาดมากนะ โอ้โหตายแล้วเพื่อนๆห้าหมื่นโลไปอยู่ที่ไหนมาครับเนี่ยมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า น้องเอ็ก Toyota Vigo ปี สองพันห้า นะ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี มือเดียวป้ายแดงนะแคดดี้บอยหนัง ห้าหมื่นโล
ต้องครับพี่
น้ำตาจะไหลเข้าศูนย์ตลอดนะครับเช็ค book service ได้นะครับไม่แท้ศูนย์เลยสามารถที่เช็คที่ศูนย์บริการที่พระรามสองได้หรือที่สาขาไหนก็ได้นะจำวีโก้สี่ประตูสีดำได้ไหม
ต้อง ครับผม ต้อง จำได้ครับพี่
นะครับคันนั้นนี่คือเราจัดเต็มเลยนะเช็คที่ศูนย์บริการพระรามสองให้แล้วก็ไปต่อที่ขนส่งด้วยเพราะรถเราโอนได้จริงนะจ๊ะ
ครับผม
มาแล้วจ๋า Toyota Vigo เพื่อนๆ ปี สองพันห้า ไมล์ห้าหมื่นโล มือเดียวป้ายแดงซื้อมาเงินสด ไม่เคยจับไฟแนนซ์เลยน้องเอกสุดยอดของสุดยอดจริงนะฮะใช้ยังไงครับเนี่ยรถเดิมทุกกระเบียดนิ้ว
ครับผม ก็
คันนี้ เท่าไหร่ดีครับ
จัดไปร้อยพีกับวีโก้ปีสองพันห้าครับผมหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่
ตุ้ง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 เมื่อกี้มือไปแล้วฮะเห็นทำอย่างนี้อย่างนี้
ฟันธงเลย
ขอบคุณน้องเอ็กมากๆนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันต่อพีหน้านะว่าเรามีอะไรดีมาฝากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ปักตะไคร้ให้เราด้วยนะครับผมเอาตะไคร้ครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทีมงานทุกๆคนจะได้มีกำลังใจเป็นน้ำรู้สึกสวยดีๆทุกๆมาฝาก
สับตะไคร้ ครับผม
เอฟ ซี กันวันนี้เหนื่อยจริงๆนะฮะโอ้โหนี่งานเยอะมากๆนะครับแต่ก็ไม่ลืมที่จะมาฝากกันนะครับอย่าลืมนะห้าหมื่นโลเพื่อนนะครับต้องรีบนะนะครับมาช้าเดี๋ยวจะไม่ทันนะจ๊ะที่รักแค่นี้นะครับวันนี้เราของสองคนขอตัวแพ้ไปก่อนเอามือไปเลย
เยอะครับผม จัดไป ครับผม